สภาพของคนนอนบ่หลับสาเหตุคือปวดท้องพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเด้อสบายดียามเช้าๆพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่ติดตามรับชมผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากเป็นกำลังใจให้นี่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเรื่องมาถามพี่น้อง เฮาก็บ่เคยเห็นตั้งท้องเนาะพี่น้องคือเพิ่งท้องแรก ปวดจนฮอดตีสามพี่น้องสาเหตุบ่ได้นอน ปวดอยู่หุ่มหุ่มอยู่สิว่าปวดท้องถ่ายก็บ่พี่น้องบ่ จิบเจ็บแบบอืม เป็นบาดเป็นบาดมาหั้นนะ ก็สิว่าปวดท้องคลอดก็คือสิบ่แม่นเพราะว่า ไปหาหมอเอ็กซเรย์เบิ่งไปเอ็กเบิ่งเนาะ เอ็กโกเบิ่งเพิ่นว่าหากะเจ็ดเดือนหัวคือสิคลอดก่อนกำหนดแท้ลูกมานั่งคิดผู้เดียว มื้อนี้ก็ได้ ก็เลยแบบไผมีประสบการณ์มันสาเหตุ คือว่า เฮาก็บ่ได้กินส้มเนาะ ส้มก็บ่ได้กินเมื่อวานนี่บ่ได้กินหยังเลยนะกินแต่หมากเขียบแล้วก็กินอันข้าวปกติเนาะพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็เริ่มปวดแล้วแต่ว่าปวดบ่แห้งช่วงเช้ามาปวดแห้งช่วงสิบเอ็ดโมงนี่แหละ อาจสิกินข้าวบ่ตรงเวลาหรือกระเพาะนี่แหละบ่จัก ว่าตื่นเช้ามาก็ กินข้าวค่ำสองค่ำแล้วก็ไปหาหน่อไม้เนาะแล้วก็กลับมากินอีกก็เก้าโมงหั้นนะ ก็บ่ได้กินอิหยังที่แบบว่า มันส้มมันหยังหั้นนะบ่ได้กินพี่น้อง กินปกติกินข้าวกินอันนี้ปกติแต่ว่าปวดนี่อู้ยเฮาเฮาเพิ่งมาปวด เอ่อ ครั้งแรกเนาะที่ปวดแบบเจ็บแบบหุ่มหุ่มหุ่มมานี่นะจักเป็นหยัง ก็ตอนแรกว่าสิพากันไปแต่เมื่อคืนนี่ ไปหาหมอเฮาก็อดเอาก่อนว่า จังได้ว่ามื้อนี้ก็สิได้ไปอยู่แล้วนี่ก็เตรียมโตแล้วพี่น้องเอ้ยลุกแต่เช้า ลุกตั้งแต่ ห้าโมงสี่สิบพู้นแหละมานั่งอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศทางด้านนอกพี่น้องมันเป็นอะไรพี่น้อง เคยมีประสบการณ์เป็นแบบนี้บ่ท้องแก่แล้วเนาะเจ็ดเจ็ดเดือนบ่ เจ็ดเดือนสิเข้าแปดเดือนแล้วบ่จัก เพราะว่าช่วงไปนี่ก็ไม่ยากมาแล้วพี่น้อง ช่วงไปหาหมอบ่ เพิ่นว่าได้เจ็ดเดือนปลายนี่ก็ผ่านมาสองสามอาทิตย์สองอาทิตย์นะเนาะ นั่นแหละพี่น้อง เอ้ยตกแห้งแห้งเมื่อคืนนี่ ตื่นเช้ามานั่นจนว่าบ่เห็นหยังตอนนี้ก็สวยเติบแล้ว หกโมงสิบกว่านาทีเนาะพี่น้อง นี่ แต่ว่าเบิ่งด้วยน้ำกล้องน่ะสิบ่เห็นแต่ว่าเบิ่งด้วยตาเปล่าน่ะสังเกตเบิ่งหญ้านี่ขาวเลย เพราะว่าน้ำหมอกตกลงมา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากเป็นกำลังใจให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิงดไปหา สิงดย่างก่อนพี่น้อง เตรียมตัวไปหาหมอเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ปวดท้องอยู่ จนตีสองตีสามจังได้ไข้แน่พี่น้องจังเป็นหยังปวดอยู่หุ่มหุ่มอยู่ จนนอนบ่ได้เฮ้ย เพื่อสิได้นอนมันปวดมันบิด เฮาก็กิน กินยาอัน แอนตาซินบ่ จักยาหยังล่ะบ่ดาวเพิ่นซื้อมาให้ ก็เย็นๆหน่อยนึง แล้วก็เบิดติดยาแล้วก็ปวดร้อน จักปวดหุ่มๆหั้นนะพี่น้องบิด บ่ดาวเพิ่นกำลังสิไปหาเห็ดแต่ว่าเราบ่ได้ไปมื้อนี้ อยากไปอยู่ในใจนะอยากไปอยากไปหา แต่ก็คือว่าแหละเนาะ ไปบ่ได้ โอ้ยแต่มัน ท้องยังบ่ใหญ่นี่ไปคือเก่า มันหมานเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เราอันนำหน้าเลยไปหาเห็ดเลย ไป หาอยู่หากินคือเก่าตื่นเช้ามากะ หากะสิแห้งแน่เห็นแสงแดด มื้อนี้ อู้ยน้ำหมอกยังลงอยู่นะยังคุนัวอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ เถียงนาน้อย เป็ดไก่ก็แซวแซวอยู่ แดดมันก็ข้าวเดียวนึงดอกก็แห้ง หนทางก็พอไปพอมา ถ้ามันแดดถ้าฝนบ่ตก เวลาเพิ่นก็เกลือเป็ดเกลือไก่ ไอ้ดีโด ดีโดดีโด บรรยากาศอยู่ข้างนอก แซวแซวอยู่พี่น้องเป็ดไก่ ดีโดดีโด จ้าเฮ็ดหยัง แต่ว่าบ่ได้เกลือปลาเพราะว่า ถ้าเป็ดมันไปกินทางอื่นซะก่อนจั่งสิมาเกลือ แต่มันสิกินหัวอาหารฮะ แล้วมันลอยหาอยู่ น้ำน้องก็เต็มคักเต็มแหน่เลยเนาะพี่น้อง ท่วมหัวยืนมือเลิกเติบ อ้อยเฮานี่ ปลูกไว้ข้างนอก ห้องยังดีโด ก็ไผ่พวกกะ หลายมือเลยที่บ่ได้เห็นแสงแดดเนาะพี่น้อง แดดออกมาก็ร้อนและเศร้าเลย แต่ละมือมีแต่ฝนตกทางก็ยังเปื้อนทางออกจาก เถียงนาเฮากับผม มีแต่ขี้ตม เขามาเบิ่งเขาพาเรื่องพาพี่น้องมาเบิ่งเขา หน้าเถียงฮะ ดีโดดีโด ดีโดก็เป็นผู้ติดตามบ่ได้ก็ไปอะไรขึ้นโคกเลยพี่น้องเอ้ย อยากไปอยู่เฮาก็ได้ พี่น้องว่ายังย่างลาย หมดย่างมาเนี่ย อืมมองดูพี่น้อง น้ำหมอกลง เขาเฮา หญ้าก็พ่อหญ้าอยู่แต่ว่าตั้งท้องเบิดแล้วเท่านี้นะ เตรียมสิออกเลย ผู้ตัวออกเป็นห่วงก็มี งามแสน เห็นแต่แกนฟ้าพี่น้องเลย ก้อนเมฆบ่มีเลย เนี่ย โล่งเลยสงสัยสิแดดหลายมืออยู่ โอ้ย ลูกกระดิ่งอยู่นุ้ยนุ้ยยุ่ยอยู่ โอ้ยหักเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ไก่มาเห็ดเขาเฮา เนี่ย เนื้อจองกินเขา ที่ที่เลยเท่านี้ งามแต่ไปเขา น้ำหมอกข้างใบเขาค่ะนะ มันจนเปียกเบิดเลยเขาหุ้งอยู่พี่น้อง น้ำหมอกลง ใครจะมีหญ้าไว้ให้งัวกินคันเดินบ่กว้างโอ้ย งัวจะเป็นอะไรแหละ เอามาปล่อย เขาก็งามอยู่ได้แถวนี้ แถวหนาเทียง ที่บ่งามก็คือให้หน้าให้ใหญ่เนาะ ถ้าเบิ่งห่วงมาอีกเทื่อนึง <laughs> ห่วงมันสิหนักสิหนาบ่ เนี่ยแถวนี้แห้ง มีแต่เขาเลยแถวตะกะเฮานี่ ก็เป็นเปียงอยู่ เห็ดปวกก็ออกอยู่ได้มันหัก จักมันออกก็ได้เนาะ ออกแต่บอนออกบอนบ่ออกบอนที่เคยออกก็บ่ออกอีกเฮ็ดนะก็ได้ อุ้ยตั้งท้องเบิดเลย อยู่แถวลุ่มพุ่นมันออกก่อน บอนไทยพี่น้องเบิ่งว่านนี่ อันนี้น้องน้อย กิโลกับมาเลาะน้ำบ่ กินหญ้ากินหยังไปแล้ว ดำใส่น้องหน่อยนะก็งามอยู่ได้จบเจือมันกะ มื่อนี้ก็สิไปหาหมอ พากันไปหาหมอโอ้ยเห็ดปวกตาบ่มีคนเอามึงเนี่ย เถาบ่เลยมันออกในคันน้องมื้อนะเขาเก็บไปดอกนึงเขาบ่เห็น เคยออกก่อน น้องเนยก็จ้าเป็นอะไรพี่น้องเลย บ่มาเลย ให้มันอยู่น้ำเฮาเฮาไปส่งโรงเรียนแล้วไปเข้าโรงเรียน อ่าน อ่านได้เขียนเป็นก็ บ่อยากเข้าก็ให้นางออก อันนี้ก็ บ่อยากเว้าถึงนะพี่น้องเอ้ย เว้าถึงมันผู้ปกครองน้องเนยนี่ก็ได้ บ่เดือดร้อนหยังบ่ได้วางแผนหยัง เอาหลายก็บ่ได้ เป็นสิทธิของเขาก็แม่นอยู่แหละ สิทธิกับสิทธินั่นแหละก็คุณ ก็ควรคิด คุยจิรอแถวให้นะข้างหน้านี่พี่น้องเอ้ย เอาร้านเขาโรงเรียนกับบ่โอ้ เมื่อยนำ ยายเถอะ เฮ็ดดีเลยนะ เท่านี้แห้งก็งามเนาะพี่น้อง แจ้งแดด แดดแต่เช้ารีบมื้อนี้ บ่ได้ห่วงอนาคตอันน่างอของลูก นอนฟังเพลงเซ้ย ว่าสิบ่จมมาได้นี่ โอ้ยเมื่อยน้ำคน อืมแม่ย่าเพิ่นมาปลูกต้นมะเขียบไว้ในนี่พี่น้องกำลังกาในมัน ถ้าเบิ่งเด้อมันสิขึ้นมันสิงามเพราะว่ามันเป็นเตาเก่า บอนเตา ผักบุ้งเขาเป็นอะไรเนาะเปื่อยบ่ล่ะบ่ เปื่อยแล้ว เออมันก็ล่ามเครืออยู่ แบะเขามากินมื้อน่ะ ผักบุ้งฮะ อืมงามเลยค่ะ มาลีท่านี้พ่อได้บักห้อยกิน ห้อยพ่อได้กิน จักอีหยังกัดมันมันหมด ปัดขึ้นไปยังลูก ฮะ อืม เห่าได้แขกไปคนมาเห่าให้พระเจ้าหักหู ยามค่ำกลางคืนมา พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเขา มันแดดทางมันก็แห้งแน่ก็โอ้ยเฮากัน คิดนำบ่ได้นอนไปก็ได้ คิดนำหยังคิดนำน้องเนยอยู่ พัด ท่านจะไปแล้วก็ไปเลยนะนิสัยของนางเนาะ ไปเลยก็ไปอันเขาโรงเรียนก็ว่าบ่ว่าดอก ไปก็ ไปอยู่บ้านกันเออในเขาโรงเรียนคือหมู่คือ ครูเขา ก็บ่ว่าจักคำเลยถึงสิบ่อยู่นำก็ได้ ด้วยความยินดีเลยแหละ เพราะว่าเฮาก็ เฮ็ดดีที่สุดเลยเนาะพี่น้อง อื้อก็บ่ค่อยจับ หลายคนก็ว่ามันฝนตก ห้ำมันดุบ่มันจะบ่จับ มันก็สิมีส่วนเกี่ยวอยู่บ่จ๊ะ ที่จังใดแหละ บ่อยากจับไปเนาะขึ้นเพียงว่ะ ผักอีตู่ก็หญ้าเต็มหมดเลย สิตำหุ่งโอ้ยสิตำถั่วเข้ากันดี มะกล้วยก็นับมือสิบ่ได้ซื้อละพี่น้องเอ้ยผูกสะไลเครือ เริ่มใหญ่แน่แล้ว ช่วงห่อข้าวอีกเทื่อหน้า <coughs> ก็สิอัน สิเอาในต้นเจ้าของนี่แหละ ตัดไปโบมเนาะมันก็หน่วยใหญ่เติบได้ว่าเลย เนี่ยอยากตัดก็ตัดได้ มันก็ตึง เหลืออีกสิบกว่ามื้อพี่น้องเอ้ย อีกจักห้าหกมื้อสิมาตัด ห่อข้าว มีหลายหวี ตัวไหนตี้นะทางใน เห็นอยู่ในหนึ่ง ตัวมันงาม อีหยังเด้ที่เราเอ้ยอยู่เป็นหมู่ เฮาก็อยู่ นี่แหละอยู่กับเป็ดกับไก่ มียายังพันออกมาที่สวยๆแน่ เอาไปหายำเขาเด้อ กันน้องเนยอยู่กับ พอได้มีหมูปากหมูว่าวอันนี้ เตรียมไปส่ง ไปส่งแล้ว กินข้าวกินน้ำแล้ว ส่งมันไปโรงเรียนโอ้ย อู้ยบักบัวผู้มาบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ผู้ทางปลายเห็นบ่ได้ในดอกแล้วก็ลุ่มลงมานะโอ้พี่น้องบ่เห็นนำดอก <laughs> มันหน่วยใหญ่แล้วมันก็บ่แซ่บถ้าหน่วยนี้หน่อยแกงก็หวานหวาน ขึ้นไปเบิ่งเขาก่อนสุกหรือยัง เขาก็สิสุกแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณในไลน์เด้อพี่น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้า เตรียมโต เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้ เตรียมไปหาหมอ ไว้พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสำบายดี